โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ตัวนี้มาครับ MPPT Solar Charger นะครับ ยี่ห้อนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาแกะกล่องเรามา test ดูว่าการตั้งค่ายังไงนะครับ โอเค ดูก่อนในกล่องมีอะไรบ้าง โอเคโอเคโอเคนะ ผมก็มีแบตเตอรี่เดี๋ยวจะ test ให้ดู ก็มี manual นะครับ manual โอเค อันนี้ใช้เองนะ อันนี้เป็นเคยใช้แล้วนะครับ ใช้มา 2 ปีแล้ว ตัวนี้ก็ซื้อมาอีกทำเพิ่มนะครับ ระบบ24อันนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ โอเค ข้างในกล่องมีอะไรบ้าง โอเค ก็จะมีตัว โอเค หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเค ตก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  เป็นอย่างนี้ โอเค โอเคโซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จ ก็จะให้ตัวนี้มา วงจรการต่อ ตรงนี้เอาไปทาบแล้วก็เจาะรูในการยึดของเขานะครับเห็นไหม ก็จะมีรูตรงนี้ก็เอาแกะออก ตัวนี้เวลาเราจะเจาะรูเพื่อจะยึดตัวนี้นะก็เอานี้ไปแปะ แล้วก็เขาจะมีลายวงจรให้นะโอเคก็แถมมา อันนี้ซื้อมาใช้เองนะครับ ไม่ต้องมาถามซื้อผมครับ ผมชอบ test ให้ดูเนาะโอเค มาดูกันอันนี้เป็นไง ออกมา ก็ซื้อจากออนไลน์นะครับ โอเค มาดูหน้าตาเขาโอเคเห็นไหมนี่นะครับ ก็จะเป็นรุ่นเนี่ย MPPT Solar Charger นะครับโอเค ยี่ห้อนี้สีขาว โอเค ML2420 นะครับ ตัวนี้ชาร์จ maximum charge 20 แอมป์นะครับ ก็ได้ทั้งระบบ 24 12 โวลต์ 24 โวลต์นะครับ โอเค อันนี้ก็ข้างล่างก็เป็น heat sink นะครับ อันนี้ซื้อมาเป็นตัวที่ 2 แล้วนะครับ โอเค เขาก็จะมีรับประกันนะครับ อันนี้ โอเค ข้างบนนี้ก็จะมีบอกอะไรนี่ โอเค แบตเตอรี่ชาร์จนะครับ 20 แอมป์ อันนี้มันมีรุ่น 20 30 40 อันนี้ก็แรงดันชาร์จ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู โอเค ก่อนอื่นก็ต้องอ่าน manual <coughs> ก่อน มันให้ทำอะไร โอเค ก็จะมีบอกนะครับว่าข้อต่อแบบไหนนะครับ ข้างล่างนี้ โอเค ต่อ temp เขาบอกให้เอาเส้นนี้ต่อเนาะ โอเค นี่ต่อเข้าไป <coughs> นะครับ ดูข้างล่างก่อนเนาะ ช่องซ้ายต่อ temp ตัวนี้นะครับ PV แผงโซลาร์เซลล์บวกลบ แล้วก็แบตบวกลบ แล้วก็โหลด เอาไปต่อหลอดไฟอะไรต่างๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องต่อสายแลน RS22 นะครับ โอเค โอเค มาดู <coughs> เขาตั้งอะไรบ้าง โอเค มีอันนี้มีรุ่น 20 มีชาร์จ 20 discharge 20 40 โอเค อันนี้แล้วแต่ผมซื้อรุ่น 20 มานะครับ เพราะแบตผมรุ่นเล็ก เดี๋ยวผมจะชาร์จแบตตัวลิเธียมตัวนี้นะครับ การต่อก็จะประมาณนี้นะครับ มีแผงเข้ามา แล้วก็ต่อ temp เป็นหลอดไฟนะครับ นี่แบตเตอรี่ เดี๋ยวเราต่อแบตเตอรี่ แผงโซลาร์เซลล์มาเข้าคู่นี้ แบตเตอรี่แล้วก็หลอดไฟ ไม่ได้มารีวิวนะครับ มาอธิบายวิธีการใช้งานคร่าวๆ อันนี้เก็บไว้ดูเอง บางที manual มันหาย ผมก็จะมาดูคลิปใส่ไว้ โอเค มาดูหน้าตาเขา เขาบอกว่า บางคนไม่ชอบอ่าน manual เนาะ ก็บางทีถ้าเราอ่าน manual เราจะเข้าใจนะครับ ปุ่มของบอกของเขามีทั้งหมดอยู่ 5 ปุ่ม 4 ปุ่มเนี่ยขึ้นลงซ้ายขวานะกดเนาะหน้าจอมันจะมีอะไร ถ้าเราดูตรงนี้ นี่ โหมดกลางคืนรูปนี้ขึ้นมา Day Solar Cell Charge Battery Discharge Load MPPT Boost Floating แรงดัน 12 24 นะครับ ตรงนี้เป็น Setting Port Com Bluetooth โอเค อันนี้เป็นเลือกแบตเตอรี่ว่าเป็นเจลลิเธียม อันนี้เป็นโวลต์นะ โอเค พารามิเตอร์ก็จะเป็น Startup ก็เดี๋ยวดูตามรูปก็จะกดระดับแบตเตอรี่เนาะโอเค Main Interface แรงดัน Component Charge แบตเตอรี่ Load Charge Capacity Discharge Temperature โหมด Error นะครับ ต่อมาก็จะเป็นโหมดกดยังไง โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีกด อันนี้ก็คือ up down เนาะ up down ขึ้นลง ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว ตัวนี้เป็น return exit enter sub menu set and save turn on off load นะครับ on off load ก็คือเปิดหลอดไฟก็คือตรงนี้นะครับ ข้างล่าง โอเค ตรงนี้ก็บอกว่า system parameter setting use the battery system แล้วก็บูตกระแสลูกศรตามมานี้แล้วก็ force charge over discharge return แล้วก็ over discharge นะครับ โอเค เราจะตั้งยังไง <coughs> โอเค มาดูตัวนี้ ตัวที่หนึ่งก็คือบอกว่า type แบตเตอรี่นะครับ ต้องเลือกแบตเตอรี่นะครับ ตัวที่สองก็คือ system เป็นอะไร default นี่ default คือค่าโรงงานที่มาจาก auto เนาะตัวที่สาม equalizing ก็คือ การชาร์จเนาะการชาร์จเราเขาจะให้ชาร์จ สมดุล ทุกเซลล์อะไรไหมนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มันตั้งได้ตั้งแต่ 9 ถึง 17 โวลต์นะครับ แล้วก็ default คือค่าโรงงานอยู่ที่ 14.6 อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องกดดูเนาะ boost charge ก็คือแรงดันเพิ่มนะครับ ก็ตั้งปรับได้อยู่ที่ 19 9 ถึง 17ระบบ 24 มันจะ auto เนาะมันไม่มีให้เราชาร์จ 20 25 26 โวลต์ไม่มีนะ แต่ว่ามัน ถ้าจะหาข้อมูลมันจะ2เท่าเนาะเราปรับเป็น 24 มันก็จะปรับ2เท่า อยู่ที่ 14 ก็ มันจะ boost อยู่ที่ประมาณ 14.4 นะครับ ต่อมา floating ก็คือการรักษาระดับแรงดันเมื่อมันชาร์จเต็มแล้ว ค่าโรงงานก็อยู่ที่ 13.8 อาจจะปรับเพิ่มเป็น 14.4 อันนี้ ก็แล้วแต่เรา over discharge recovery นะครับ default อยู่ที่ 12.6 ผมคิดว่าจะตั้งอยู่ที่ 12.6 default นะครับ discharge voltage ก็อยู่ที่ 12 10 ค่าโรงงานอยู่ที่ 11 11.1 ก็จะไปผมก็จะไปปรับเพิ่มเป็น 12.5 นะ อันนี้ก็ IP เท่าไหร่นะก็จะบอกแต่ของผมซื้อมาเป็นสเปค 20 แอมป์ แต่แรงดันนะครับต้องดูนะแรงดัน ทั่วไป maximum point solar cell องศา แบตเตอรี่ voltage ไม่เกิน 35 นะครับ นะ เพราะว่าถ้าต่อเกินเนี่ย บางทีเราไปต่ออนุกรมเกินแรงดันที่มันรับได้เนาะนี่คือโซล่า ก็ อยู่ที่ประมาณเนี่ยถ้าตัวนี้ก็ประมาณ โซล่า PV ก็ไม่ควรเกินเขาแนะนำอันนี้ประมาณ 90 โวลต์ 100 โวลต์อะไรประมาณนี้ โอเค ต่อมาแอม วัตต์ โอเคแรงดันองศา IP 32 capacity โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะ โอเค นี่เดี๋ยวกดกัน เดี๋ยวผม <coughs> อันนี้ไว้นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะตั้งค่านะ ว่าผมจะไปประกอบเข้านะ ตัว charger โอเคปรับต่อกันนะ ต่อไปลิงก์ตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวผม หาเบรกเกอร์มาก่อนแป๊บนึง โอเคอันนี้ไว้นี่ <coughs> เดี๋ยวผมจะต่อสายก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวหาเบรกเกอร์นะครับ อันนี้ผมมีเบรกเกอร์ ก็จะต่อเข้าแบตเตอรี่นะครับ อันนี้นี่แบตเตอรี่นะครับ โอเค ขอต่อแป๊บนึง โอเค ตัวนี้มันก็จะมีบวกลบ จริงๆต่อตรงก็ได้นะ แต่ผมเข้าแบตเตอรี่ก็บวกลบเข้าบนออกล่างจะเข้าตัวนี้เนาะ ส่วนโซลาร์เซลล์เดี๋ยวค่อยปรับว่ากัน มีสายไฟมาก่อน ต่อจากแบตเตอรี่ บวก โอเค ก็ต่อเข้าธรรมดาครับ ต่อเพื่อ test นะ แต่ถ้าจริงๆก็ต้องสายใหญ่กว่านี้นะ จริงๆต้องสายแบบนี้เนาะ สาย PVF เลยนะครับ เบอร์ 6 เลยนะครับ ยิ่งดียิ่งใหญ่ยิ่งดีนะ เป็นสายไฟ เดี๋ยวผมจะต่อ เปิดเข้าไปบวก เดี๋ยวจะต่อเพื่อเซตเนาะ ได้ไหม ก็ยาวไหนก็ไม่เป็นไรนะครับ เก็บ ฝั่งนี้ต่อคร่าวๆนะ พอได้เซตนะ นี่มาใส่ไฟมา ก็ นี่ก็ลบนะครับ เพื่อเทสเนาะ นี่แกะมานะ ไม่ได้ตัดเลยครับ เรียวๆเลยนะ โอเค นี่เบรกเกอร์นี่ลงก่อน โอ้ ต่อไป จะนี้ โอเค เราจะต่อเข้าอันนี้นะ ลบฝั่งนี้นะครับ มันจะเป็นกอดขึ้นเนาะ เห็นไหมครับ terminal ตรงนี้ มันจะอ้าแขนกอดขึ้นเนาะ โอเค อันนี้ใส่เข้าไปก็หมุน จริงๆต่อตรงที่ terminal ตรงนี้ก็ได้นะ terminal นี้ก็ได้ แต่ว่าใช้เบรกเกอร์ก็ดีกว่า จะได้เปิดปิดง่ายนะครับ พอมันอยู่ พอมันอยู่ จะไปก่อน ได้ไหม บวก งานจริงต้องใช้สายเส้นใหญ่เบอร์6 PVF เบอร์6อะไรนี้ก็ได้สายไฟฝอยนะครับมันจะนำกระแสได้ดี โอเคทีนี้ <coughs> PV ลบ B ลบก็คือแบตเตอรี่ตรงนี้โอเค สังเกตรูมันใหญ่นะเห็นไหมครับมันจะเป็น สอดเข้าไป ฟับ โอเค นี่เข้าไป B ลบ อันนี้ บวกเข้าข้างกันนะ ใช้ test นะครับอย่าไปดราม่านะครับว่าเฮ้ยสายเส้นเล็กจังอันนี้ใช้ setup ซะก่อน ใช้ทดสอบนะครับ โอเค <coughs> ต่อไป ต่อเข้ามาที่ตัว บวกแบตเตอรี่นะอันนี้แบตเกอร์ยังไม่เปิดนะ อันนี้จำลองก่อนนะ โอเค ถุงมือก็ควรที่จะใส่นะครับ โอเค ต่อไปแล้วเดี๋ยวใส่ถุงมือแป๊บหนึ่ง <laughs> มีถุงมือแต่ไม่ใส่อันตรายใส่ถุงมือใส่ถุงมือ ยำกับไฟนี่ไม่ดีนะ เอาโอเค ควรจะใส่ถุงมือนะครับต่อพวกไฟนี่เนาะบางทีเราพลาดได้ นะครับ มิเตอร์ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ ยาวๆหน่อย ถ้าใคร ก็รีได้ครับ ถ้าใครดูรู้แล้วก็ เลื่อนผ่านก็ได้นะ เผื่อ ถ้าพี่ท่านน้องท่านไหนอยากจะรู้เนาะ ก็อันนี้จะ ใส่หางปลาดีหางปลากลมดีๆนะนี่ผม เพื่อจะเทสเฉยๆเนาะ เห็นไหมครับมันลื่นมันลื่น ต่อเพื่อ test นะต่อเพื่อ test เฉยๆ จริงๆก็ต้องใส่หางปลากลมนะ มันจะได้ไม่เลือดออกเอาที่ผมต่อเพื่อ test โอเค ตอนนี้เบรกเกอร์ยังไม่เปิด เดี๋ยวผมวัดก่อน แรงดันมีเท่าไหร่ DC นี่ฮะ นี่คือลบ ใช่ไหมลบ คนจะไม่ชอบใส่ถุงมือเพราะว่ามันไม่สะดวก เนี่ย ฝั่งสลบกัน ลบฝั่งนี้ อ้าวก็ต่อผิดเลยดิ C ใส่ C ผิด เปลี่ยนดีกว่านะ นี่บวกนะ เห็นไหมครับ สลับกันเนี่ยมัน ได้ ดำต้องลบ แดงต้องบวกนะ โชว์ บวกฝั่งนี้ ต่อเพื่อเทส เดี๋ยวดราม่าเห็นไหม ลบฝั่งนี้ ลบฝั่งนี้ ถ้าไม่มีความรู้ก็ จ้างช่างไปทำดีกว่านะ <laughs> โอเค เดี๋ยววัดใหม่ อันนี้ ลบสีดำ สีดำลบ โอเค สีแดงบวก เห็นไหมฮะ แบตเตอรี่อยู่ที่ 26 24 26 นะ ผมชาร์จเต็มนะ อันนี้เป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตเนาะ โอเค <coughs> มา ตอนนี้มันยังไม่ติดนะ on เบรกเกอร์ มาแล้ว ขึ้นมาแล้ว 26.5 อันนี้เป็น auto นะ โอเค กดตัวนี้แช่ไว้ เห็นไหม ขอดูก่อน มันตั้งเท่าไหร่ เฮ้ย เขาบอกว่า ต้องกด ปุ่มนี้ กดค้างนะ แล้วเราก็เลื่อนมาที่ use นะครับ ลูกศร มีให้เลือกนะเราก็เลือกมาที่ use นะครับ user นะครับ แล้วก็กด enter ไป ตัวนี้แบตเตอรี่ เราก็เลือกเป็น 12 อันนี้เป็น auto นะครับแล้วก็ auto Equalizer ตัวนี้ default อยู่ที่ 10 Equalizing Charge Voltage อยู่ที่ 14.6 เอา default แล้วกันนะครับ โอเค enter ไป Boost Charge 14 14.4 โอเค Floating ที่ Floating Charge Floating Charge เดี๋ยวผมปรับเป็น 14 จุด เอาเป็น 14.4 เนาะ 4.4 กดนี่ขึ้นนะ นี่กดลง นี่ขึ้น นี่ลงฮะ โอเค ต่อไป enter อะไรอยู่ 12.6 อยู่ที่ตัว discharge 2.6 default อันนี้ไม่แก้ โอเค แล้วก็ ตัวนี้เป็น over discharge ตัวผมจะไปปรับเป็น 12.5 นะครับ อันนี้มันอยู่ที่ 11.1 ปรับเป็น 12.5 โอเค วิธีเซฟนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว กดจบพารามิเตอร์ ถ้าเซฟก็กดปุ่มนี้ค้าง กดแช่ไว้ กดค้าง นี่เรียบร้อยนะครับ เรามีนี่ไฟแสดง status ว่าโซลาร์เซลล์ไม่มี มีแต่แบตเลื่อนกันดูได้ตรงนี้ ขึ้นลง error นี่กดอันนี้ on ไหมเนี่ย ตัวนี้มันจะจ่ายโหลดออกไปที่กี่โวลต์ขอดูก่อน เนี่ยไฟนี่ติด ขอวัดก่อนเนาะ อันนี้ <coughs> จะ DC 24นะหรือ 12 ขอดูก่อน ตอนนี้รับแรมติด ขอดูก่อนว่ามันจะจ่ายออกเท่าไหร่ ตัวนี้แรมตัวนี้ติดนะเห็นไหมครับ select 26 โวลต์นะครับ ก็คือโหลดของแบตเตอรี่เลยนะ อันนี้โอเค โอเคอันนี้กด ครับหยุดออกแล้วนะ ตอนนี้มันไม่ออกแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ โอเค มีอะไรอีกไหมโอเค องศา24ไม่ได้เสียบเซ็นเซอร์ครับ มาเสียบหน่อยก็ดี จะขึ้นเท่าไหร่ อันนี้เป็นอุณหภูมิห้องครับ เซ็นเซอร์เขาให้มา เสียบเข้าไปหน่อย นี่ก็ต่อเข้าไป temperature show นี่วัด temp นี่ก็ไปแปะนะ โอเค ตรงนี้ก็วัด temp มีอะไรอีก อันนี้โหลดใช้ แผงเข้ามาตัวนี้เท่าไหร่ โหลดกินกี่แอมป์ แบตเตอรี่เท่าไหร่ โอเค หน้าปกติก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะประกอบเข้าตู้นะครับ อันนี้คือมาให้ดูเนาะตัวนี้ โอ้ก็ไปหาดูออนไลน์ได้เนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ การตั้งค่าของตัว MPPT ตัวนี้เนาะ โอเค หาซื้อ ตัวนี้ผมใช้มา 2 ปีแล้วนะครับ ที่เคยใช้มามันโอ้มันดีมากนะ อันนี้ใช้ดีก็เลยมาบอกต่อนะครับ ตอนนี้ก็จะซื้อมาเพิ่ม ที่ทำอยู่จะเป็น 12 โวลต์ แต่นี้จะอัปเกรดเป็น จะไปติดอีกที่หนึ่งเป็น 24 โวลต์ แต่ที่สวนเหมือนกันนะโอเค ตัวนี้อะไรML นี่ฝาขาวขาวขาวนี่ MPPT Solar Charger นะครับ เห็นหลายๆที่ก็ใช้กันเยอะเหมือนกันเนาะโอเคเราไปหาดูกันนะครับ มาว่าใช้ยังไงรีวิว โอเค เก็บไว้บางทีผมลืมผมก็มาดูคลิปตัวเองนะฮะ โอเค วันนี้ ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าลองยังไงมีอะไรคอมเมนต์ก็ มาคอมเมนต์บอกกันนะครับ ว่ามันใช้ดีหรือเปล่า แต่ว่าผมก็ ซื้อมาประมาณ 3-4 ตัวแล้วนะครับ ก็มันใช้ดี <laughs> ยี่ห้อนี้นะครับ ลองมาหาดูกัน เพื่ออยากใช้ ไม่ต้องมาถามซื้อผมนะครับ ผมไม่ได้ขาย แค่มาตั้งค่าให้ดูนะทดลองนู่นนี่นั่น โอเค วันนี้ ก็น่าจะประมาณนี้ก่อน นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันนะครับ แชร์แบ่งปันความรู้นะครับ โอเค วันนี้ผม Guitar Auto ขอบคุณแล้วว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย